ก็ อยากให้นักเรียนชั้นหกทับสามนะครับ เรียนจบทุกคนเนาะ เออ แล้วก็ตั้งใจเรียนนะครับ ส่งงานครูเฮ้ยเดี๋ยวแอลกอฮอล์หมด
แอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์ครับอันนี้แอลกอฮอล์ ลิงลม
เออ
ก็
ต่อต่อ
สอบได้ทุกคนนะครับ แล้วก็ไปเรียนต่อ เรียนต่อ เรียนต่อไม่ใช่โดนต่อต่อยนะครับ เรียนต่อแล้วจบการศึกษานะ ได้ไปเรียนระดับปริญญาตรีนะครับ
มันตัน
ใช่ เอ่อแอลกอฮอล์หมดอีกแล้ว
มันตันถ้ามันไม่ตันมันจะเป็น
นี่แอลกอฮอล์ครับ
นี่มันเออเนี่ยถ้ามันไม่ตันจะเห็นเลย
วงข้างหลังเขากินแอลกอฮอล์กัน
ถ้ามันตันไม่เห็น
นะ อ่า
เพราะว่า
ไปพรไปพร
เวลา
ก็
ถ้าทำไม่ให้มันตัน
อยากให้จบปริญญาตรีทุกคนอ่ะแล้วก็มีงานทำนะ
มันล้างไม่เกลี้ยงล้างไม่ทัน
นะ
มันแห้งก่อน
แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตการเรียนแล้วก็การทำงานนะครับ
เออครับ
แล้วก็ค่อยๆหาชีวิตคู่ไป
เออเออเดี๋ยวรอเดี๋ยวกำลังซ่อม
นะครับ มีชีวิตสุขสมบูรณ์ไอ้ไอ้นี่คนที่เหมือนในทีวีไงใบใบเออ
เออบายบายบายโอเคใช่
แต่แต่นี่มันหูหนวกมันรู้ได้ไงไม่รู้ เฮ้ยโอ้โห
ได้ตอนไหนวะ
แหมวันนี้วันวาเลนไทน์ครับ ก็ไป
ต่อไหน
ไปสู้รบมาครับเป็นทหาร
เอาบู ก็ต่อแปดริ้วเลยค่ะ
อันนี้สู้ที่เวียดนามครับนี่สู้ที่เวียดนามได้เหรียญกล้าหาญมาร้อยตรี อันนี้ร้อยโทครับไปสู้ที่กัมพูชาครับ
มีอะไรแปดริ้วมันปิดไปแล้วไม่ใช่เหรอประเด็น
อันนี้อันใหญ่หน่อยครับหนีทหารครับ ตอนหนีทหารเลยโดนปลดครับ
ต้องให้เห็นหน้า
โอเคครับขอโชคดีครับสู้ตายลูก
มอบูเขาเรียนที่นี่เหรอเรียนที่ศูนย์สระแก้วใช่ไหม
เพราะ โอ้ยตายลืมกด
อ้าวมึงลืมตัว มึง